สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ เป็นเจ้านายที่ได้เสด็จหัวเมืองต่างๆทั่วประเทศเพื่อตรวจงานราชการ แต่สิ่งที่พระองค์ได้ทรงนำกลับมาไม่ใช่แค่เรื่องงานราชการเท่านั้น แต่ยังให้คุณประโยชน์ในเรื่องอื่นๆมากมาย ซึ่งสะท้อนถึงพระอัจฉริยภาพ พระปรีชาสามารถของพระองค์ได้เป็นอย่างดี ในตอนนี้เราอยากจะพาทุกคนตามรอยมาเล่าเรื่องการเสด็จไปยังที่ต่างๆ ของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ไปตามรอยของพระองค์เพื่อทราบถึงเรื่องราวของสถานที่ต่างๆ รวมถึงเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจ ในรายการตามรอยสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ โดยในวันนี้ขอเสนอตอนตามรอยสมเด็จเสด็จมณฑลนครชัยศรี
ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าย้อนเวลากลับไป100กว่าปีก่อน คุณคิดว่าระบบราชการไทยเป็นยังไงครับ
พี่ว่าน่าจะเต็มไปด้วยข้าราชการที่เคร่งขรึมนั่งเขียนรายงานอะไรแบบนี้หรือเปล่า
อืมก็ใช่แหละครับ แต่รู้ไหมครับว่ามีคนหนึ่งครับที่เขาไม่ได้แค่ตรวจงาน แต่เดินทางไปทั่วประเทศค้นพบของโบราณศึกษาประวัติศาสตร์แล้วก็ทำให้เราได้รู้จักอดีตในแบบที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนเลยครับ
ใช่เลยค่ะ แล้ววันนี้เราจะพาทุกคนย้อนเวลาไปทริปสุดพิเศษของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพที่เสด็จไปนครชัยศรีกว่า 100 ปีก่อน บอกเลยว่าไม่ใช่แค่เรื่องราชการค่ะ แต่มันมีอะไรที่น่าสนใจกว่านั้นเยอะ
ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย
ย้อนกลับไปเมื่อปีพ.ศ. 2441 หรือรศ. 117 สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ผู้ทรงดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยคนแรกของไทย ได้เสด็จไปตรวจราชการที่มณฑลนครชัยศรีเป็นเวลาหลายวัน ซึ่งตอนนั้นก็เป็นหนึ่งในเมืองสำคัญของภาคกลางเลยค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็มีเส้นทางที่น่าสนใจมากเลยนะครับ ท่านเริ่มต้นจากเมืองสุพรรณบุรี นั่งเรือไปตามลำน้ำสุพรรณแล้วเข้าเขตนครชัยศรี โดยแวะตามจุดสำคัญหลายแห่ง แล้วท่านนะครับไม่ได้แค่ไปตรวจงานราชการอย่างเดียวนะ แต่ยังให้ความสนใจกับโบราณสถาน วัฒนธรรม แล้วก็วิถีชีวิตของผู้คนในพื้นที่ด้วยครับ
ท่านบันทึกเรื่องราวต่างๆไว้อย่างละเอียดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ้านเมือง การค้า การเกษตร หรือแม้แต่เรื่องของผู้คนในสมัยนั้น ที่หนึ่งนะคะที่น่าสนใจก็คือที่ว่าการอำเภอพระปฐมเจดีย์ซึ่งเป็นศูนย์กลางการปกครองในยุคนั้น ท่านเข้าไปดูการบริหารงานว่าประชาชนอยู่กันอย่างไรค่ะและมีปัญหาอะไรที่ต้องแก้ไขบ้าง
ใช่เลยครับ อย่างเช่นที่ตลาดพระปฐมเจดีย์นะครับ สมัยนั้นมีการค้าขายคึกคักมาก คนจากหลายพื้นที่มาซื้อขายสินค้า ถ้าท่านไม่บันทึกไว้ ใครจะไปรู้ครับว่าในอดีตนครชัยศรีอ่ะเคยเป็นศูนย์กลางการค้าสำคัญมาก่อน
ที่แรกนะคะที่ท่านเสด็จไปเยือนก็คือ พระปฐมเจดีย์ค่ะ เจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดในไทย เป็นโบราณสถานสำคัญของจังหวัดนครปฐมอยู่ภายในวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารค่ะ เป็นพระเจดีย์ใหญ่ ทรงระฆังคว่ำโครงสร้างเป็นไม้ซุง รัดด้วยโซ่เส้นมหึมาเลย ก่ออิฐ ถือปูน ประดับด้วยกระเบื้องปูทับ ประกอบด้วยวิหารสี่ทิศค่ะ แล้วก็มีกำแพงแก้วสองชั้น ภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยค่ะ
และที่สำคัญนะครับคือที่นี่มีประวัติยาวนานมากมีหลักฐานว่าอาจจะสร้างมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าอโศกมหาราชเลยทีเดียวครับ องค์พระปฐมเจดีย์ปัจจุบันนี้นะครับเป็นพระเจดีย์ทรงรังกาแบบสุโขทัยสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2396 ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ซึ่งสร้างครอบเจดีย์องค์ที่ 1 แล้วก็องค์ที่ 2 ของเดิมไว้อีกทีหนึ่งครับ
และนี่นะคะที่ทุกคนเห็นคือองค์เจดีย์จำลอง พระประถมเจดีย์องค์เก่านะคะ ตั้งอยู่บริเวณทิศใต้ของพระปฐมเจดีย์องค์ปัจจุบันค่ะ
ผู้ที่มานมัสการพระปฐมเจดีย์นะครับจะต้องเดินขึ้นบันไดสูงสู่พระวิหารทิศเหนือพระวิหารโถงด้านหน้าประดิษฐานพระพุทธรูปยืนขนาดใหญ่ปางห้ามญาติประดิษฐานเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน พ.ศ. 2458 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าให้ถวายพระนามพระพุทธรูปนี้ว่าพระร่วงโรจนฤทธิ์ศรีอินทราทิตธรรมโมภาสมหาวชิราวุธราชปูชนียบพิตร
สถานที่ต่อไปนะคะที่เราจะไปดูกันก็คือ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระปฐมเจดีย์ค่ะ สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงให้ความสนใจในโบราณวัตถุหลายชิ้นที่ขุดพบที่นี่ ไม่ว่าจะเป็น พระพิมพ์เก่า ศิลาจารึก หรือแม้แต่เหรียญโบราณค่ะ
บางชิ้นมีลวดลายคล้ายกับโบราณวัตถุจากอินเดียแล้วก็เขมรทำให้เกิดข้อสันนิษฐานนะครับว่าเมืองนครชัยศรีเนี่ยอาจจะเคยเป็นศูนย์กลางทางศาสนาแล้วก็วัฒนธรรมมาตั้งแต่สมัยโบราณเลยนะครับ
นี่ถือเป็นจุดเริ่มต้นของวงการโบราณคดีไทยเลยค่ะ สมเด็จทรงบันทึกไว้ว่าพระปฐมเจดีย์เป็นสิ่งก่อสร้างที่งดงามมาก ท่านเองก็ชื่นชมไม่ขาดปากเลยค่ะ
และนี่คือคำที่ท่านเคยกล่าวไว้นะครับยิ่งเที่ยวแลยิ่งดูก็ยิ่งแลเห็นว่าทำดีแลทำงามมาก งามทั้งแบบอย่างแลกะท่วงทีที่จะปลูกสร้างโบสถวิหารและสิ่งอื่นๆนึกว่าใครๆมาดูที่จะไม่ชมว่างามเห็นจะไม่ได้
อันนี้ท่องมาไหมคะเนี่ย
นางงานอยู่เนี่ยครับ
ตอนเช้าท่านตรวจราชการเสร็จแล้วตอนบ่ายท่านก็มาเวียนเทียนสมโภชพระปฐมเจดีย์เวลาค่ำนะคะก็มีจุดดอกไม้เพลิงด้วยหรือที่เรารู้จักกันว่าดอกไม้ไฟนั่นแหละค่ะ
บรรยากาศคงอลังการมากๆเลยนะครับ เพราะมีการจัดงานฉลองจุดดอกไม้ไฟแล้วก็แสดงละคร ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยถือเป็นงานใหญ่เลยนะครับ และสำหรับใครที่อยากมาชมบรรยากาศองค์พระปฐมเจดีย์ช่วงเย็นหรือว่าช่วงค่ำนะครับ แล้วอยากหาร้านอาหารทั้งคาวหวาน นอกจากตลาดองค์พระปฐมแล้วเนี่ยก็ยังมีร้านค้าในเส้นถนนต้นสนอีกมากมายเลยนะครับ ลองมาเลือกร้านที่ชอบกันได้เลย
ค่ะต่อมานะคะอีกจุดแวะที่น่าสนใจก็คือวัดพระประโทนค่ะซึ่งเป็นอีกวัดเก่าแก่ที่ท่านเสด็จไปนมัสการ
พระประโทนเจดีย์นะครับอายุกว่า 1,000 ปี ตั้งอยู่ภายในวัดพระประโทนเจดีย์วรวิหาร เป็นโบราณสถานเก่าแก่ ตั้งอยู่เกือบกึ่งกลางเมืองนครปฐมโบราณ ลักษณะของพระประโทนเจดีย์เดิมเป็นเนินดินขนาดใหญ่นะครับสูงประมาณ 50 เมตร เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 60 เมตร บนยอดเนินมีพระปรางรูปแบบศิลปะสมัยอยุธยาตอนปลาย หลังการขุดแต่งพบว่าเนินดินที่อยู่ใต้พระปรางเป็นสถาปัตยกรรมแบบสถูปหรือเจดีย์สมัยทวารวดี มีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมก่อด้วยอิฐสมัยทวารวดีครับ
สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพถือเป็นบุคคลสำคัญที่ฝากร่องรอยทางประวัติศาสตร์ไว้มากมายเลยค่ะรวมถึงพระปฐมเจดีย์แห่งนี้ด้วย
ใช่เลยครับและทุกวันนี้นะครับถ้าเราขับรถผ่านนครปฐมเราก็ยังเห็นพระปฐมเจดีย์โดดเด่นแต่ไกลเลยครับเป็นแลนด์มาร์คที่ไม่ว่าใครเห็นก็ต้องทึ่งมาแน่นอน
และการเดินทางของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพในครั้งนั้นนะคะก็ช่วยให้เราเนี่ยเข้าใจประวัติศาสตร์วิถีชีวิตและความสำคัญของเมืองนครชัยศรีในอดีตได้มากยิ่งขึ้นเลยค่ะ
หวังว่าทุกคนจะได้เห็นมุมมองใหม่ๆเกี่ยวกับสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพและพระปฐมเจดีย์กันนะครับ
ถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ
เจอกันนะครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย